สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่นเกม My Universe Cooking Star Restaurant ค่ะ ก็เป็นเกมเล็กๆ ราคาเบาๆ ไม่ถึงร้อยเนาะ ยิ่งซื้อเป็น bundle เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สิบ กว่าบาทเอง อืม มาลองเลือกตัวละคร yes ชื่อนะคะ ตั้งชื่อไป ไปโลด ยินดีที่ได้รู้จัก ต่อไปเลือกชื่อร้านอาหาร ชื่ออะไรดีอะ ชื่อแมวบ้านเราแล้วกัน ขี้เกียจคิดเนาะ โปโป yes ไปเลย โอ้ conversation ที่ช้าไปนิดนึง มาเริ่ม cooking กันเลยนะคะ อ่า ชื่อร้านมาแล้ว Wow, your new restaurant looks amazing. ดูดีจังเลยอ่ะ กด W A S D เดิน กด E คุย That's great name อ่า ต่อไป ฝันของเธอเป็นจริงแล้ว ได้มีร้านอาหารเป็นของตัวเอง เดินเข้าไป กดชิปวิ่ง อืม ใหญ่จังเลย ร้านใหญ่จังเลย ต่อไปยังไงต่อ ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย เออ มีชั้นสองด้วยอ่ะ มา ใครมาเอ่ย โอ้ เดินออกไปดูสิ ไมเคิล อ๋อ you must be secret เป็นเชฟของเรานั่นเอง ไมเคิล ไป ใช่ไหม เป็นเชฟใช่ไหมนะ อู้ฉันรักครัวนี้แล้ว ให้เราวิ่งคุย บอกว่า เชฟคนนี้เป็นตำนานมากเลย แบบว่า โอ้ย เออ อะ ต่อไป Welcome new customer ก็คือ ไปเชิญลูกค้ามานั่งนะคะ อ๋อ อืม กด E ที่โต๊ะ อ๋อ นางคือจะมาเป็นลูกค้าเราได้แหละ อะ โอเค อะ นั่ง สั่งอะไรดีคะ รับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะ รับอะไรดี สรุปคือดิฉันเป็นลูกกระจอกนะคะ ในการรับออเดอร์เสิร์ฟ อ่ะ จด จด จดออเดอร์ค่ะ สั่งแฮมเบอร์เกอร์ ไปให้เชฟ อ๋อ พี่เบิ้ม พี่เบิ้มคะ ลูกค้าต้องการเบอร์เกอร์ นี่ค่ะ ชีสเบอร์เกอร์ อ้าว อีพี่เบิ้ม ให้กูเป็นคนทำ เริ่มจากหั่นมะเขือเทศนะคะ หั่นปั๊บ ปั๊บ กูดูว่าอีพี่เบิ้มจะทำให้กู สรุป กูนี่แหละค่ะ ที่ต้องทำเอง หัวหอมหั่นตามรอยเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ อ่า ปั๊บ ต่อไป เชดดาร์ชีส ชึบ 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 หั่น โอ๊ะ คุณภาพ เหียกไปนิดนึงค่ะ เหียกตรงอีชีสเมื่อกี้นี่แหละค่ะ มือมันพลาดนะคะ เมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมาของถูก อ่า ชีสเบอร์เกอร์ คล้ายๆเกม cooking อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ก็นี่ เสียเนื้อ กด space พลิกมันขึ้นมา ตึ้ง หมุน ทำอาหารค่ะ ทำอาหาร เวลา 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 โอเค อ่ะ ทำตามมัน โดยการหมุนเมาส์ นี่เป็นยังไงล่ะ อาหารของฉัน ได้ละ ต่อไป โรยเครื่องปรุงค่ะ เพิ่ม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 อ่ะใส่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  pepper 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 อืม รู้แล้วค่ะว่าทำอร่อยไม่ต้องชมนะคะ ต่อไปลงจานกดตามมันนะคะ D dog Q Z ตึง S D D กดตามมัน อืม S R R O หลายสิ่งนะคะเนี่ย เบอร์เกอร์ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ทาดา Achievement ขึ้นนะคะ Cook your first recipe เสร็จแล้วจ้า เมนูถัดไปจะเป็นอะไรนะ ต้องของหวานแน่ๆเลย ใช่จริงๆด้วยป่ะ เสิร์ฟค่ะ เดิน วิ่ง วิ่ง อ่ะ เชิญค่ะมาดาม กูจะจ้างเชฟทำไมนะ ถ้ากูต้องทำเองเนี่ย อ่ะ อ่ะ เชิญทานรับประทานรับประแดกค่ะ อร่อยไหมคะไหนดูซิ ไม่มีลูกค้ามาอีกหรอ มีแต่มาดามท่านนี้หรอ อืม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  กินเร็วๆสิ แหม่แหม่น่าจะมีกดเร่งเวลาเนาะเร่งเวลา เดินดูร้านของตัวเองไปก่อน นี่ เยอะแยะนะคะ มีหลาย section ชั้นสองนี่ปิดอยู่ อ่า โอเค clean the table ว่าแล้วเห็นไหมฉันน่ะมันเป็นลูกกระจอกจริง พนักงานเบ็ดเตล็ด ใครมาบอกว่าฉันเป็นเจ้าของ ฉันพนักงานเบ็ดเตล็ดชัดๆ อ่ะ เออ delicious อร่อยมากเลยนะคะ นี่ ฉันจะให้เธอ อ้า ลูกค้ามาเต็มเลยก็ต้องทำยังไงก็ กด welcome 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 นะคะ welcome ได้ค่ะ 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 นั่งเลยค่ะ เชิญค่ะ อยากได้โต๊ะเหรอคะ นี่ค่ะ เชิญค่ะ สั่งอะไรดีคะ ดูเมนูไปก่อนนะคะ ดูเมนูกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันเดินมาค่ะ อ๋อ second floor นี่ยังไม่เปิดนะคะ ต้นไม้ต้องรดน้ำไหมคะ ไม่ต้องหรอก มันจะเบรกเกินไป อ่า พร้อมค่ะ รับออเดอร์ค่ะท่าน โอ้โอ สั่งของหวานเหรอคะ สั่งของหวานกันก่อนเลยเหรอคะ ทั้งโต๊ะ เชฟคะ เชฟคะ เชฟอยู่มัวแต่คุยค่ะ คัพเค้กค่ะ เร็วๆค่ะ อ่า เริ่มจากการชั่งตวงจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะจ๊ะ อ่ะ ฟืบไป เท โอ้ย อ่า อุ๊อุ๊อุ๊อีกจิตตึก อู้ยเกินมา หยวนหยวนนะ เขาหยวนหยวน ต่อไปนะคะ ใส่แป้ง ร้อยยี่สิบกรัม เนี่ย ใครบอกนะคะ ว่าเมนูพวกนี้มันอ้วนจะตายห่าเลยเห็นไหมคะเนี่ย อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ชูก้าเหรอ แสดงว่าอันนี้คือแป้งอะ แป้งร้อยสี่สิบ อุ้ยตายแล้วจะหมดเวลา แล้วจะหมดเวลา แล้วจะหมดเวลา แล้วฉันยังไม่เสร็จเลยค่ะ ใครมันทำกับฉันอย่างนี้ ยีสต์ ฉันยังไม่ได้ใส่ใส่ยีสต์เลยค่ะคุณ ฉันยังงงอยู่นะคะคุณ อ่า สองดาวครึ่งเลย ก็ฉันยังงงอยู่นี่คะ เมาส์ฉันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะ การเล่นเกมพวกนี้มันต้องมีอุปกรณ์เมาส์ที่ดีนะ อันนี้เลื่อนแล้วมันแบบติดติดขัดขัด เหมือนสมัยก่อนที่เล่นเกมทำอาหารนะ อ่ะ ตอกไข่ค่ะ จอยมันต้องดีนะ การเล่นเกมพวกนี้สมัยก่อนเนี่ย มีผลมากอ่ะ ตอกไข่สองฟองค่ะ ผิดพลาดไปนิดนิดหน่อยหน่อย คัพเค้ก อ่า ตีค่ะ ตี ใส่ส่วนผสมกดตามมันนี่นะคะ กดผิดก็หักคะแนนไปตามระเบียบแบบเมื่อกี้ ตี ฮะ เมาส์ฉันนี่จะระเบิดอีกแล้วค่ะ นี่ขนาดฉันซื้อ gaming mouse แล้วนะ อืม โอ้ย มันไม่ไปนะคะเธอ ตีแรงไปก็ไม่ได้นะคะ ตี ตีแรงไปก็ไม่ดี ตีเบาไปก็นะคะ ไม่ถึง ต้องพยายามแบบอู้ค่อยๆค่อยๆสงสัยฉันจะไม่เหมาะกับการเล่นเกมแบบนี้ มือหนักอะค่ะ เป็นคนมือหนัก อ่ะ เอาไปหนึ่งดาว ครึ่ง เป็นยังไงล่ะ โถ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  อบค่ะ อืม เกมมันก็สนุกดีนะ แต่ฉันนี่แหละจ้ะ ฉันนี่แหละฝีมือห่วยนะคะ สติสตังค์อะไม่ค่อยจะมีหรอก Continue อืม ต่อไปค่ะ ทำอะไรคะ แต่งหน้าจ้า อ่ะ ปรับ อ่ะ เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดหน่อย ปึ๊บ อ่ะ add frosting add นี่ อ่ะ sprinkle อ่ะ เรียบร้อย อุ้ย อร่อยจัด ใส่ให้ไม่เท่ากันแต่ละชิ้น แต่อร่อยจัด อืม คัพเค้ก เสร็จแล้วค่ะ ไปเสิร์ฟจ้า เมนูถัดไปอะไรนะ ยังไม่รู้ค่ะ ค่อยๆ unlock ไป เสิร์ฟก่อน อีสามคนนี่ อ่ะ เอาไป มาถึงก็กินของหวานก่อนเลย แย่จริงๆ ของคาวก็ไม่สั่งของฉัน ดูเมนูร้านฉันสิมันเขียนว่าอะไรนะ ใครเป็นคนเขียนเนี่ย อ่านก็ไม่ออกดูสิ กินค่ะ กิน กินไวๆหน่อยได้ไหมคะ ตู้เย็น อ่าสัญลักษณ์ขวานี่คือ save นะคะ save เกมให้เรา auto save อ่ากินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วอ่ะไปไปค่ะ จ่ายเงินยังคะ ทำไมไม่มีจ่ายเงินเลยคะ เดินออก ร้านฉันเนี่ย คนมันต้องกินต้องใช้นะคะคุณ คุณนี่ก็ก็อ่ะ ไป ขอที่นั่งชั้นหนึ่ง ได้อยู่แล้วค่ะ เปิดที่ชั้นหนึ่งนี่แหละค่ะ เชิญนะ รับอะไรดีคะ รับอะไรดี ฉันน่ะอยากจะมีลูกค้ามาอีก ฉันจะวิ่งวุ่นแบบเกม Diner Dash อะไรอย่างนั้นนะเธอเนี่ย ฉันไม่ค่อยจะวิ่งวุ่นเลยอะ ถ้าจะใช้เป็นเบก็ต้องให้มันยุ่งวุ่นวายสมกับเบหน่อย คัพเค้กอีกแล้วอะ เชฟ เชฟเธอทำบ้างสิเชฟเนี่ยอะ เออ เธอทำบ้างได้ไหม มาถึงก็ให้ฉันเป็นคนทำ ฉันจะมีเชฟทำไม มาคราวนี้จะไม่พลาด ฉันจะไม่พลาด ฉันจะค่อยๆ เนยใส่มันร้อยยี่สิบเลยค่ะ ต่อไปน้ำตาลค่ะ ใส่มันไปร้อยยี่สิบเหมือนกันค่ะ โอ้โห อ้วนชิบหายไว้ป่วงนะบอกเลยเมนู แป้งร้อยสี่สิบใส่ค่ะใส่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  อ่ะ ยีสต์สิบกรัมนะคะ ยีสต์ เป็นตัวที่ใส่เราจะ ตีฟูค่ะผงฟูเอาไป ฉันจะไม่พลาดค่ะ ฉันจะไม่งง ฉันจะไม่หลงค่ะ ฉันบอกแล้ว ตอกไข่ค่ะ ตอกไข่ มา อืม ตึง เรียบร้อย สามดาวแน่นอนค่ะ อะไรต่อนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ยากสุดๆนะคะ การ การตีเนี่ยแหละค่ะ ยาก ยาก ตีจนส่วนผสมมันกระเด็นออกไปเลยค่ะ อาศัยความเคยชินแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะชินแล้วก็จะคล่อง กับเมาส์ที่มีประสิทธิภาพสักหน่อย อบค่ะ อืม กดตามค่ะ เกิดมาให้เด็กเล่นได้ อืม ขั้นตอนสุดท้าย แต่งหน้าเค้ก ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บค่ะ อืม นี่ ใส่ผงสี เป็นไงล่ะ เรียบร้อยนะคะคราวนี้ อร่อยฝุดๆทาดา โอเคค่ะ ไปค่ะ สามดาวค่ะ Unlock new menu แล้วจ้า โดนัทนี่เอง เชิญนะคะ เชิญ ลูกค้ามาใหม่ไหมคะ นี่ฉันต้องรับที่ละโต๊ะเหรอคะ เลเวลสาม อ่า มาแล้วค่ะ มาแล้ว ต้องการโต๊ะชั้นหนึ่ง เชิญสิคะเชิญ นั่งเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ ทานอะไรคะ อ่ะ ไปค่ะ ฉันจะเก็บโต๊ะค่ะ เงินก็ไม่จ่ายนะคะคุณ พวกนี้นี่ยังไง ฉันเปิดร้านการกุศลหรือยังไงกัน อืม อืม เมนูใหม่ค่ะ อ๋อ แซลมอนเบเกิลนะคะ ไม่ใช่โดนัทนะคะ มันคือเบเกิล เบเกิลปะ อ่ะ เริ่มจากการหั่นหัวหอม ตืด ตืดเป๊ะเวอร์ แซลมอน แบ่งเป็น สิบหก ส่วน สับ สับ ถ้ามีจอยเล่นก็คงจะสนุกอะไรแบบนี้นะ ที่ใช้อนาล็อก ซ้ายขวา ซ้ายขวาเนี่ย คือเมาส์นี่มันไม่ได้ดั่งใจ เวลานี่จะหมดอยู่แล้วเนี่ย อืม Herb on cream cheese ใส่ลงไป อือหือ ถ้าเป็นจอยเล่นก็คงจะสนุกอ่ะ อืม mix mix จ้า mix จ้า อนาล็อกฉันเนี่ย ไอเมาส์ฉันเนี่ย มันเป็นเมาส์แบบไวเป็นพิเศษ เป็นเมาส์ไว้เล่นเกมแบบ shooting Far Cry อะไรแบบนั้นนะเธอ เออ มันก็จะไวเป็นพิเศษ พอต้องมาทำอะไรที่แบบเนิบๆ นุ่มนวลแล้วมันก็จะไม่ได้เนี่ยเห็นไหม อ่ะ อะไรต่อ ปาดครีมชีส spread ครีมชีสค่ะ ปึ๊บ จัดจานจ้ะ ทำตามเลยจ้ะ ใส่ตาม ตึ๊บตึ๊บ เรียบร้อย ไปโลด แซลมอนเบเกิล ใช่ไหมอ่านว่าเบเกิลเนาะ อุ้ย ห่วยไปหน่อย ขอโทษนะเคอ มือใหม่ newbie rookie เอาไป รีบกินรีบไปค่ะ ขอโต๊ะนะคะ ขอโต๊ะ รับอะไรดีเคอ อ่ะ อีนี่ไปละเก็บโต๊ะค่ะ อืม เลเวลสี่ อ่ะ สั่ง สั่งอาหารค่ะ เมื่อกี้นางสั่งอะไรคะ นี่ค่ะ สี่ ห้า แบ่งเป็นส่วนให้เขานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนียบค่ะ ใส่เฮอเพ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 อให้ทั่วๆค่ะ เรียบร้อย ต่อไป นี่เลยค่ะ อีงานคนนี่เลยค่ะ งานคนเนี่ย ฉันนี่นะคะ ทำไมมันถึงยากเย็นกับฉันอย่างนี้ อืม เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ เกือบจะได้แล้วค่ะ ต่อไป ปาดค่ะ รู้ค่ะ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย เป็นไงล่ะ จัดจาน จึ๊บ ง่ายมากค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สามดาวไปเลยจบจบ อือหือ เสิร์ฟ เชฟ เชฟมีอะไรคะเชฟ เชฟว่าไงคะ กินหมดจานเลยลูกค้าเห็นไหม ก็แน่ละสิคะกินหมดจานแล้วเรามันร้านการกุศลนี่คะกินฟรีนี่เห็นไหม ขอโต๊ะได้สิคะเชิญนั่งเลยค่ะ อ่ะเกมมันก็ประมาณนี้นะคะ ก็ทำวนๆไป ก็ up level ไป up level เสร็จก็คือมีชั้นสองเปิดได้ แล้วก็มีอย่างอื่นให้ทำ ประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นเกมฆ่าเวลาที่ไม่ได้กินสเปคอะไรราคาก็ถูกแสนถูกแบบ ยี่สิบสามสิบ บาท ซื้อเป็น bundle ตอนลดราคานะคะ ก็ถือว่าโอเค ภาพน่ารักเล่นได้เรื่อยๆ แล้วก็น่าจะเล่นกับ Steam Deck ได้ละมั้งเนาะแนวเกมแบบเนี้ย อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ